ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เอาเอาเอา
คุณโอ คุณโอ โอ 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 โอ
โอฮะโอลาโอฮะโอ
ชาวอีสานกำลังเดือดร้อน
ชาวอีสานแล้วกำลังเดือดร้อน
มันก็ย้อนละสิอยู่แปดปี
มันกะย้อนละสิอยู่แปดปีจ้า โอ้ยพูดอะไรเดียวไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เลย
โอวาชาวนาออนไลน์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ คือว่าหนูนี่นะคะ มีพี่โอวาเนี่ยเป็นไอดอล
ไอดอลครับไอดอล
เออใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่นี่คุณไม่ใช่โอวาแล้วคุณโออะไรอ่ะ
โอไม่ออก
โอไม่ออก
ใช่ค่ะ
เออนี่วันนี้คุณมาซื้อยาฆ่าหญ้าเหรอครับ
อ๋อคือว่าอย่างนี้นะคะ นาที่บ้านอ่ะเจ้า
อืม
คือหญ้ามันนักขนาดมันขึ้นฮุบฮับฮุบฮับเลยเจ้า
อ๋อเดี๋ยวนะครับไอ้ฮุบฮับฮุบฮับนี่หญ้าหรือหนวดครับ
หญ้าน่ะสิเจ้า
อ๋อเหรอครับ
โอ้โห
หญ้านี่แหละมันกินอะไรก็ไม่รู้มันโตวันโตคืนยิ่งโตยิ่งโตไปเรื่อยๆเลยเจ้า
อ
อ๋อืถ้ามันจะโตเอาโตเอาสูงวัยขนาดนั้นเอาพอลาโดให้มันกินเลยครับ
ม ใช่
ฮะ ทั้งคุมทั้งค่ารับรอง ตายเรียบ
ตายหมดเลยเออ
<laughs> เจ้าเหนือเจื้อใจ ใจกันกูกูคนน่ะเจ้า
โอ้ย น่ากลัวจังเลยอะ เอาอย่างนี้เลยดีกว่าค่ะ
คุณอย่ามาอำพ่อค้าผมนะ
เอาอย่างนี้ค่ะ จัดเลยแปดขวด
เออเอาละแปดขวดเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ
ดีเลยแบบตรวจไปจัดเลย
ค่ะ
ตาเอ๋
อะไรเนี่ย
โอนไหนออกจ๋า
อะไร
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
เล่นอะไรล่ะ
เอาเล่นที่เขากำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นไงจ๊ะ
โอ้ยติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่ใช่อะไรเอ่ย
อะไรล่ะ
ปากเอ่ย
โอ้ย
นี่เดี๋ยวโทษนะครับ
อะไร
นี่คุณไปกินเล้งมาเหรอครับ
รู้ได้ไงคะ
ไม่เห็นใครกระดูกหมูออกก่อนนะ
ฟันเขา
ขอโทษครับโทษครับ
เอ้ยมานี่ดีกว่าโอนให้ออกมาเล่นกันเถอะ
ที่พูดเมื่อกี้คือเล่นทายคำถามใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
อ๋อ
โอเคไหม
รู้สิ
อ่าถามเลยนะ
เอาสิ
อ่ะขนมอะไรเอ่ยกินแล้วหัวแตก
ขนมชั้นเพราะว่าไม่ใช่ขนมแกฮะ
เออถูกอ่ะถามอีกเลย
อืม
กระดาษอะไรที่เราใช้ไม่ได้
กระดาษซับน้ำมันฮะ
ถูกเอ้ยอ่ะถามอีก
อืม
สิบบวกสิบได้เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
เฮ้ยได้ยี่สิบไม่ได้ยี่สิบห้าได้ไงอ่ะได้ยี่สิบ
อ้าว ก็ ยี่สิบห้าไงคะ
บอกว่าได้ยี่สิบจะมายี่สิบห้าได้ไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับพี่ครับโอ้ยอย่าเพิ่งมีเรื่องกันครับนี่พี่
เฮ้ย
เคลียร์เลยค่ะเคลียร์
ฟังผมนะ
อะไร
เลย
ไอ้ฮาเนี่ยก็คือหางเสียงเขาครับ
อ๋อ
เออ
ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋ออ๋ออ่ะถ้าเกิดเป็นเราล่ะ
ใช่เออ เอาก็
ถ้าถ้าเกิดเป็นเราสมมุตินะสิบบวกสิบได้กับเท่าไหร่
ได้ยี่สิบเด้อ
เออ
ไม่เด้อธรรมดาด้วยนะ
เด้ออะไร
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อแอะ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  พาราโดจงเจริญ